ดี
เฮ้ยมันอ่านอยู่ ก็ อยากจะมาสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพนะครับ
<laughs>
วันนี้เราก็จะมาพาไปโกงเกม
ไม่ครับ
นะครับ
คุณต้องมีโปรแกรมนี้
ใช่ครับนี่ครับมันจะเป็นรูปเด็กเด็กครับ
มันจะเป็นรูปผู้เฒ่านะครับ
ใช่ครับ นี่ครับวิธีนะครับเปิดมาอย่างแรกมันจะเป็นอย่างนี้เฮ้ย
อ่ะ
อันนี้ปิดนะครับอันนี้เกม
อะไรวะ
time นะครับเวลา เกมเวลา day กับ night เดี๋ยวนะครับปิดก่อนนะครับ
ร้อยหำพันหำ
ปิดต้อง แล้วเปิดไอ้ตรงนี้ครับ game mode ครับ โอ้ย เครื่องผมมันช้าอย่างนี้แหละครับ ได้ครับ ก็รอมัน
มันก็จะไปเข้าเกมไมน์คราฟนะครับ
ใช่ครับ ก็ เข้าไป เลยนะครับ
พี่ซอ
นะครับก็ P ก็ ผมจะลองทดสอบให้ดูนะครับ โปรแกรมนี้ใช้อย่างง่ายเลยนะครับ โอ้เครื่องผมมันแหลกหน่อยนะครับต้องขออภัย
มันแหลก
อ้าว เดี๋ยวขอปรับเป็น โหมดชีวิต ก็ไฟล์แล้วก็ day ก็นี่ครับ
ร้อยหำพันหำ
ดูนะครับเราก็สามารถบินได้ด้วยนะครับอันนี้รอยผมสร้างประตูนรกแบบ โหดๆนะครับแบบไม่มีซอมบี้นะครับเราก็สามารถออกมาได้ โดยการทุบนะครับ น้องชายผมเขาก็ถึงกับอึ้งเลยนะครับ แล้วผมก็จะแสดงให้ดูว่ามันทำอะไรได้อีกนะครับ ก็เอาไป
พี่ซอ
มันก็
สร้างบ้านน่ะนะ
สมมติเรา เลือดอันนี้ใช่ไหมครับเลือดลด
เอ้ยเตออ่ะไม่ลด
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับมัน เป็นไรครับ คุณครับ ไม่ตายครับ
สร้างบ้านนะพี่ซอ
เดี๋ยวอย่าพึ่งนะครับ ไปครับ โทษทีนะครับมันต้องขออภัยที่ มันแหลก
เลือดไม่ลดนะครับ
นะครับดูเลือดโอ้โหไม่ลด
ไอพี่ซอใส่ชุดเกราะตั้งแต่เมื่อไหร่
ใส่ตั้งแต่นานครับ ก็เข้ามาดูนี้มี อันนี้ก็คือที่ผมเลื่อนอยู่เนี่ยครับเห็นไหมครับด้านใต้ตรงนี้ครับ มันก็คือจำนวนที่เราจะเอา สิ่งของนั้นๆเท่าไหร่นะครับ ผมก็จะเอาสัก20เดี๋ยว 20 20
โอ้ 64 เลย
มัน ไม่มีครับ เอา64เลยครับ ก็คลิกเข้าไปสมมติผมเอาบล็อกอันนี้
เอาได้อีก
แล้วก็ โอ้ มันก็มาให้แล้วครับ ครับครับ อ๋อ
พี่โซจะสร้างบ้านเป็นไรเนี่ย
แล้วก็ ขี้เกียจสร้าง ก็จะมาลองจุด TNT เล่นเฉยๆนะครับ อ๋อ นี่ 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 เฮ้ย หายครับ หาย หายครับ หาย หาย
อ่ะ
มันหายไปไหนครับ คุณงงไหมครับ
หายไปไหนพี่ซอ
หายครับ แต่นี่ไม่หายครับ
อ่ะ
โหดครับ
นี่
ไม่ครับ
นี่
ผมจะดู นี่ครับ พอเลือดลดแล้วนะครับ แล้วก็สามารถ ไปที่ตรงโหมดข้างบนนะครับ แล้วก็ไปที่ อันอิน อะไรไม่รู้ครับ ผมไม่ค่อยเก่งอังกฤษครับ อะไรที่ HP นี่แหละครับ ก็เปิดแล้วก็ปิด แล้วก็ออกไปดูนะครับ ดูเลือดนะครับ ก็เพิ
ให้พี่ซอรู้ได้ไง่
มขึ้นนะครับ เพราะผม
เนี่ยสร้างบ้านเนี่ย
ขี้เกียจสร้าง
ก็ขอสร้าง
ก็สวัสดีครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้